ฐีรวยง่ายๆซึ่งเราจะทำกัน
มีคนเขาถามมาว่าองค์กรไหนที่ทำให้ญาติโยมผิดหวังมากที่สุดในประเทศ
สลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกต้อง
กองสลากพระอาจารย์ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
พระอาจารย์โดนทั้งคู่นะพระอาจารย์นะ
แต่หายไปไม่ต้องคิดอะไรเยอะโยม
ครับ โดนรวบ
ไปอยู่ที่สงบ ปรับทัศนคติ
ครับอาจารย์กองสลากกินแบ่งทำให้คนเสียใจเยอะมาก
เสียใจเยอะมากเพราะหวยนี่เขาบอกว่าคือความหวังคือความฝันของหลายๆคนแม้แต่คุณแม่อาตมานี่แหละ
เสียใจเยอะ ครับ แม่พระอาจารย์เป็นไงก่อนหวยออก
โอ้โหถือกระป๋องแป้งไปแล้ว
กระป๋องแป้งคืออาวุธ
ไม่ได้ไปทาให้ลูกชาย
ไม่ใช่
หรือหลานชายไปทาที่โคนต้นไม้
ไปทาให้ต้นไม้
ขูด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 
ไปนั่งขูด
และมีเสียงออกมาด้วยนะ
ยังไงพระอาจารย์
หมายเลขที่ท่านขูดไม่สามารถ <laughs> ออกได้ในมุมนี้
นี่ต้นไม้หรือ AIS คนส่วนใหญ่ทำแบบนี้คนส่วนใหญ่ผมเห็นเอาแป้งไปโรยขูดขูดขูดศาลพระภูมิหรืออะไรที่พันผ้าสีไว้พระอาจารย์ขูดกันเชื่อกันอันนี้ได้เลขจริงหรือไม่
ก็แล้วแต่นะใครเห็นเลขอะไรแล้วแต่การตีความกันไปฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนมีโยมผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
อยากรวยเพราะซื้อหวยนี่แหละก็เลยมาขอหวยกับหลวงพ่อ
มาขอหวยหลวงพ่อ
หลวงพ่อก็เลยเอางี้โยมผู้หญิงมาขอหวยพระมีคำถาม3ข้อจะถามโยม
ครับ 3 ข้อมีอะไรบ้างพระอาจารย์
คำถามข้อที่1โยมเกิดวันอะไรโยมผู้หญิงก็บอกเลยเกิดวันพุธเจ้าค่ะหลวงพ่อถ้างั้นเอา4ไป
สี่ยังไงอะพระอาจารย์
อาทิตย์1จันทร์2อังคาร3พุธ4พอดี
อ๋อเกิดวันพุธคือ4
เลข4เป๊ะ
อ๋อตีตามแบบนี้เลยนับไปโอเค
ถูกต้องเลยคำถามข้อที่2โยมเกิดเดือนอะไร
เกิดเดือนสิงหาพระอาจารย์
สิงหาก็เดือน8สิได้กี่ตัวแล้ว
4 กับ 8 2 ตัวพระอาจารย์
4 กับ 8 2ตัวเหลือตัวสุดท้ายคำถามข้อสุดท้ายพระก็เลยถามโยมผู้หญิงคนนั้นว่าโยมเคยนอกใจสามีไหมโยมก็บอกเลยไม่เคยเลยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ไม่เคยเลยหลวงพ่อ
ถ้าไม่เคยงั้นเอา0ไปโอ้โหได้แล้ว3ตัว 480แกกะซื้อเต็มที่กะว่ารวยเต็มที่เลยนะผลปลาดุกว่า
480 ปรากฏดีกว่าแต่ตัวมันคล้ายๆกัน
โอเค
ผลปลาดุกว่าเป็นไงฮะ
เลขที่ออก
ครับ
483 โยมผู้หญิงคนนี้ก็เลยเสียใจผิดหวังก็เลยโมโหตัวเองตบขาตัวเองเสียงดังเลยเลยบอกตัวเองไปว่าบ้าเอ้ยไม่น่าโกหกหลวงพ่อเลยอะ
เอา <laughs> สรุปมันนอกใจ3 หน
ถูกต้อง
ไม่งั้นถูกไปแล้ว โกหกพระนี่เอง
ถ้าไม่นอกใจนี่รวยแล้วนะ
รวยแล้วนะได้3 ตัวแล้วนะ
ก็บอกว่าหวยกับความรักเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง
หวยกับความรักเหมือนกัน
ถูกต้อง
ยังไงพระอาจารย์
ชอบทำให้เจ็บปวดแต่ไม่เคยเข็ดสักทีจริงไหมจริงไหมเข็ดบ้างไหมเนี่ย
แล้วตายแล้ว จริงไม่เคยเข็ดพระอาจารย์
ไม่เคยเข็ด
ซื้อทุกเดือนไม่เคยเข็ด
ถูกต้อง
รักทุกคนไม่เคยเข็ด
นั่นแน่
อันแน่หวยมันก็เหมือนเทียนแหละพระอาจารย์
เป็นยังไงล่ะ
ก็รู้ว่ามันสว่างไสวแต่มีน้ำตา ได้หนึ่งฮานะเนี่ยไม่ได้เตรียมมาอ่านมาอ่านเจอ
ที่เห็นว่าญาติโยมมาขอหวยกับพระกับเณรมากมายเหลือเกินถามจริงๆพระรู้ไหมล่ะ
ครับ พระรู้ไหมถามจริง
ไม่รู้หรอก
ถ้าพระรู้ล่ะ
หากพระรู้
แล้วทำไมพระไม่ซื้อเองพระอาจารย์
ถูกต้องก็รวยคาวัดนั่นแหละไม่ต้องรบกวนผ้าป่ากฐินอะไรกับโยมหรอก
ใช่พระ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าอยากร่ำรวยมีคาถามอบให้
มีคาถาหวย
ถูกต้องเลยอยากร่ำรวยมีคาถามอบให้เลย
ไอ้พระอาจารย์ เอานี่นะใครซื้อหวยใครอยากรวยนะฟังพระอาจารย์นะคาถารวยนะแท้ๆเลย
ไม่ยากเลย
ให้ก่อนวันหวยออก
มอบหัวใจเศรษฐีให้กับพี่โปรดิวเซอร์ยุง
พร้อมจะรวยอยู่แล้วพระอาจารย์
และก็ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่อยากร่ำรวยว่าพร้อมกันเลยทุกคนทุกท่านอุอากะสะ
ครับ อุอากสะ
อุทานสัมปทา
อุทานสัมปทา
ขยันหา
ขยันหา
อารักขสัมปทา
อารักขสัมปทา
ร รักษาดี
รักษาดี
กัลยาณมิตรตา
กัลยาณมิตรตา
มีกัลยาณมิตร
มีกัลยาณมิตร
สมชีวิตา
สมชีวิตา
ใช้ชีวิตพอเพียง
ใช้ชีวิตพอเพียง
เพียงแค่เรามี4ข้อนี้เราก็เป็นเศรษฐีได้ร่ำรวยได้ไม่ต้องซื้อหวยก็ได้อุทานสัมปทาขยันหาก็คือขยันในการทำมาหากิน
ครับ ตื่นเช้าทำมาหากิน
ถูกต้องเลย
ไม่มีอดอยู่แล้ว
ถูกต้องนี่คือขยันหา
ครับ
อารักขสัมปทารักษาดีก็คือรู้จักการเก็บหอมรอมริบนั่นเอง
รู้จักอดออมใช้เงินให้เป็น
กัลยาณมิตรตามีกัลยาณมิตรโอ้โหคบเพื่อนที่ดีพาเราประกอบการงานที่ดีชักชวนเราไปในทางที่ดีไม่ติดอบายมุขหรือไปลงทุนอะไรที่ดีดีกว่า
มีเพื่อนดีพาไปดี
ถูกต้องเลย
คบคนพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตพันดิตพาไปหาผล
และประการสุดท้ายสมชีวิตาใช้ชีวิตพอเพียงพอเหมาะพอสม
ครับ ไม่อวดร่ำอวดรวยไม่เกินตัวใช่ไหมพระอาจารย์
ถูกต้อง ใช่แล้วเขาบอกว่าอะไรล่ะมีไว้ใช้อะพอแต่ถ้ามีไว้โชว์ไม่พอจริงๆเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ เคยได้ยินเหมือนกันพระอาจารย์ ถ้าทำตัวรวยคุณจะไม่มีวันรวยแต่ถ้าทำตัวจนคุณจะไม่มีวันจน
โอ้โห
คมกริบไหมพระอาจารย์
เป็นเรื่องจริงฉะนั้นเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะธรรมดาสมถะพอเพียงนั่นเอง
ครับ พอเพียงพอเพียง
ยิ่งช่วงวิกฤตเศรษฐกิจอะไรแบบนี้เศรษฐกิจพอเพียงช่วยได้เยอะมากฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านเลย
ครับ
หัวใจเศรษฐีมอบให้แล้วร่ำรวยได้โดยที่ไม่ต้องซื้อหวย
ครับร่ำรวยได้โดยไม่ต้องพึ่งพาความเชื่อ
ถูกต้อง
ได้คาถารวยมาแล้วคาถาเศรษฐีหลังจากนี้ผมจะไม่งมงายเรื่องเกี่ยวตัวเลขแล้วผมจะขยันทำมาหากินจะไม่รอเฉพาะต้นเดือนกับกลางเดือนผมจะทำให้ทุกๆวันของผมเป็นวันทำมาหากินพยายามครับพระอาจารย์
เจริญพรฉะนั้นสำคัญที่สุดอย่าพึ่งหวยเพราะบางคนเล่นหวยมากๆเป็นไงล่ะตื่นเช้ามาโอ้โหวุ่นวายเลยตอนบ่ายตื่นเต้นตอนเย็นซึมเศร้าโอ้โหเป็นอย่างนี้ทุกคนฉะนั้นแล้วหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะทุกครั้งที่ซื้อแล้ว
ครับ ครับ อ่าฮะ
อย่าลืมเตรียมซื้อมาม่าไว้ด้วยนะ
อ่า
เผื่อกับความผิดหวังไปด้วย
อ่า
ความไม่ประมาท
ความมีสติความไม่ประมาท
ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตาย
ครับ
โอ้ฉะนั้นเราไม่ประมาทในการใช้ชีวิตให้เรามีสติอยู่ทุกเมื่อดีกว่าสตินั่นแหละตัวนี้เลย
อือฮึ อือฮึ
กำกับได้ทุกช่วงชีวิตสำคัญที่สุดใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
โอ้โห
และก็รู้ความหมายกัน
โอ้โหมาเจอพระอาจารย์วันนี้ผมเลิกงมงายละผมรู้สึกว่าหลังจากนี้กลับไปทำกลับไปสู้ด้วยตัวเองไม่พึ่งพาเรื่องตัวเลขละไม่พึ่งพาเรื่องดวงละเอาเป็นว่าไม่แทงหวยละ